สวัสดีครับ ผมน้าเบียร์คนหลังปืนนะครับเนาะ กับมื้อนี้เลิกงานครับผม นี่คาชุดทำงานเลย ก็เลยมานั่งเบิ่งหมาย หมายก็เป็นหมายชลประทานคือเก่านะผม ก็เป็นหมายเก่าที่ผมมานั่ง ก็มื้อนี้มีเวลาบ่หลายครับผม เลิกงานมา 5 โมงเนาะ เลยมานั่ง อยากมานั่งเบิ่งจักคราว ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานนะครับผม ว่าผมจะมีผลงานให้น้าๆ ได้เบิ่งบ่ ว่าปลาจิลอยช่วงแลงบ่เนาะครับผม ก็โอเคครับผม ไปติดตามผลงานกันเลยนะครับ ถืกครับพี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ครับ ขออนุญาตวางปืนกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นเนาะครับผมเนาะ มาเบิ่งตัวปลาเลยครับผม หาหม่องวางปืนยากๆ ครับผม ขออนุญาตเด้อ นี่นะครับตัวปลา ใส่งามๆ ครับตัวปลา ตัวนี้ก็เลี้ยงตรงตัวเลยนะครับผม ลูกดอกอะลูกเก้าแล้วครับ ลูกของ ตัวนี้ใส่หน่อยเนาะ นี่ครับ มาแต่งหัวเอา โอเคครับผม ตัวปลาครับมัน มึงช่วงแรงครับ เลิกงานมาวันหันนี้นะครับผมก็เลยมานั่งมึง มีตัวครับผมนี่ สุดยอดครับผม ก็โอเคครับ การมื้อนี้ก็จะมี ผลงาน ตัวเดียวนี่แหละ ก็เวลามันหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็ ประมาณ โลนะครับผม ก็โอเคครับผมก็ ผู้ใดมัก คลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ให้ผมน้าเบียร์คนหลังปืนนะครับผม ก็ฝากติดตามผมน้ำแน่ก็ซอยเป็น กำลังใจให้ผม ได้เฮ็ดคลิป ต่อไป ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไป ปนินใส่งามครับผม ครับโอเคครับ